สวัสดีครับวันนี้มาพูดถึงเรื่องของการฝึกกีต้าร์นะครับสำหรับมือใหม่นะฮะเอ่อคือถ้าเราอยากเล่นให้มันเก่งมันดีตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่แรกนะครับเราจะต้องฝึกให้มันได้ยินเสียงที่เราต้องการได้ยินตั้งแต่ตั้งแต่แรกนะครับว่าเฮ้ยเสียงที่เราอยากได้ยินจริงๆของกีต้าร์เนี่ยนะครับที่เราเคยได้ยินในเพลงนะครับในเทปหรือใน วิดีโอในคลิปอะไรก็ตามนะครับเราลองเล่นกีต้าร์เราดูว่าเราดีดหนึ่งโน้ตเนี่ย นะครับเสียงที่เราได้ยินนะครับมันจะคุณภาพเดียวกันกับเสียงใน ในคลิปหรือในอะไรหรือเปล่านะครับ ในแต่ละตัวที่เรากดลงไปเนี่ยที่สำคัญก็คือความรู้สึกของการเล่นเนี่ยมันจะ มันจะบอกถึงการพัฒนาได้นะครับเพราะว่าถ้าเราอยากเล่นได้ด้วยความรู้สึกแบบไหนเราต้องฝึกด้วยความรู้สึกแบบนั้นตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลยนะฮะ คืออยากเล่นได้เบาสบายมือก็ต้องปล่อยมือให้เบาสบายแล้วก็เล่นไปนะครับทีละตัวนะฮะ ถ้าเราอยากเล่นให้สะอาดนะครับโน้ตทุกตัวที่เราเล่นมันก็ต้องสะอาดด้วยนะครับว่าเออ เนี่ยให้มันได้ยินเสียงที่เราเล่นเป็นตัวตัวนะครับ เนี่ยถ้าอยากเก็บเสียงรบกวนก็ต้องค่อยๆเก็บไปทีละตัวให้มันหายไปเนี่ยหายปุ๊บดีดเนี่ยหายปุ๊บดีดไปเรื่อยๆนะครับอย่างนี้เนี่ยค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับทั้งมือซ้ายมือขวานะฮะ ซึ่งวิธีการนะฮะก็จะมีสอนอยู่ใน YouTube หรือว่าคอยติดตามผมดูก็ได้เดี๋ยวผมจะคอยบอกนะครับว่าวิธีการจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรากดเนี่ยน้ำหนักนิ้วของแต่ละนิ้วเนี่ยสำคัญนะฮะสำคัญมาก สำคัญในนี้หมายถึงว่าแต่ละตัวกีต้าร์เนี่ยมันจะมีแรงในการใช้แตกต่างกันนะครับ ดังนั้นถ้าเราเจอกีต้าร์ที่มันกดยากเนี่ยเราจะ control แรงเหล่านั้นได้ไหมเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เวลาเจอกีต้าร์ที่มันกดยากเวลาเราใช้แรงเนี่ยมันจะเป็น reflex คือง่ายๆว่าพอเรากดแรงปุ๊บนิ้วอื่นมันจะ เกร็งไปด้วยนะครับมันเหมือนกับเวลาเรากำมือเราไม่ ถ้าเราไม่ได้ระวังตัวนะครับเราจะกำด้วยด้วยการออกแรงนิ้วเท่ากันหมดนะครับแต่เวลาในการเล่นกีต้าร์จริงๆอ่ะเราต้องสามารถที่จะกำ หนึ่งนิ้วแล้วก็นิ้วที่เหลือเนี่ย นะครับ เบาสบายได้นะครับแยกขาดจากกันนะครับแยกขาดจากกัน นะฮะเพราะเวลาเรากดนิ้วแต่ละนิ้วเนี่ยผมจะเน้นย้ำตั้งแต่แรกเลยว่าเวลากดทีละนิ้วนะครับนิ้วจะต้องค่อนข้างผ่อนคลายนะครับในนิ้วที่เหลือนะฮะ แต่ว่านิ้วที่เรากดเนี่ยจะต้องค่อนข้างแน่นทีเดียวนะ เพราะถ้าเรากดไม่แน่นนิดเดียวเนี่ยมันจะบอดนะ อ่าต้องต้องแน่นนะแต่ละตัวเนี่ย มันจะมีจุดที่โน้ตแน่นต่างกันนะครับ เพราะว่ากีต้าร์โปร่งบางตัวก็ต้องกดค่อนข้างแรงทีเดียว เพราะถ้ากดไม่แรงอ่ะมันจะมีเสียงป๊อกแป๊กแน่นอนคือโน้ตมันจะไม่เต็มนะแล้วก็วิธีการเล่นเรามันจะไม่ค่อยไม่ค่อยมั่นใจด้วยนะ เพราะฉะนั้นกว่าที่เราจะเร็วได้นะครับ มันต้องเป็นฝึกการ control พวกนี้แหละนะครับ เนี่ยให้ได้ความเบาก่อนนะครับ โน้ตทุกตัวต้องชัดก่อนนะครับ หาวิธีการออกแรงที่มันขยับน้อยที่สุดนะฮะ แต่ว่าเสียงต้องออกมาดีด้วยนะครับ เราก็ดูว่าน้ำหนักในการดีดโน้ตแต่ละตัวสายหกเออต้องดีดประมาณไหน ตัวนี้สายหกต้องดีดประมาณนี้ถึงจะเสียงดี ถ้าดีดแรงกว่านี้ มันจะ แข็งอะไรเงี้ย เราต้องดูว่าเออ dynamic ต่างๆ ที่เราจะใช้ในการเล่นแต่ละเพลงมันจะแตกต่างกันนะว่าบางทีก็ เราก็ไม่ต้องดีดแรงเพราะเราต้องการเสียงแบบ control แบบ smooth smooth บางทีเราต้องดีด เนี่ยถ้าเกิดว่ามีการ control dynamic ที่มันหลากหลายขึ้นก็ต้องแบบช้าลง เพื่อต้องการ control ให้ได้จริงๆว่าเออเราต้องการเสียงแบบนี้อ่าในการฝึก นะถ้าต้องการ dynamic ก็จะฝึกลักษณะแบบนี้คือช้าลงแล้วก็ให้ได้ยินเสียงแบบที่เราต้องการในการฝึกแบบนั้นจริงๆนะ นะเพื่อต้องการเงื่อนไขที่มันแตกต่างเช่นอย่างเมื่อกี้ฝึก dynamic ก็ อยากได้ยินเสียงดังที่โน้ตตัวแรกนะแต่การดีดโน้ตตัวแรกให้ดังมันจะต้องดีดแรงถูกไหมเพราะฉะนั้นการดีดแรงเนี่ยมันจะมีน้ำหนักที่แตกต่างกับตัวที่เหลือ เนี่ยเราก็ต้องฝึกควบคุมน้ำหนักมือไม่ให้มันแบบตัวแรกมันเกร็งนะเพราะว่าการดีดแรงที่ตัวแรกบางทีถ้าเราไม่ control เนี่ยบางทีเราไปบีบไปเกร็งนะครับความรู้สึกของการดีดโน้ตทั้งหกตัวเมื่อกี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจะต้องเท่ากันหมดนะหมายถึงว่าความรู้สึกของมือขวาเท่ากันแต่ว่าน้ำหนักมันต่างกัน งงไหมครับ คือความรู้สึกของมือจริงๆอ่ะมันจะอยู่ที่ที่ส่วนของนิ้วนะฮะจะเกร็งไม่เกร็งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับนิ้วเลยว่านิ้วเรามันจะเกร็งแค่ไหนนะครับถ้านิ้วเราสามารถที่จะผ่อนได้สบายๆแบบนี้แล้วเราหาจุดที่มันเคลื่อนที่เคลื่อนไหวมือเองนะครับให้มันได้ผลลัพธ์โดยที่นิ้วเราไม่เกร็งเนี่ยมันจะทำให้เราพัฒนาได้เร็วนะฮะจากที่ผมหาข้อมูลมานะครับทั้งหมดเลยนะ ถ้าเล่นโดยไม่ใส่ใจเรื่องของน้ำหนักนิ้วเนี่ย ความรู้สึกของนิ้วเนี่ยจะพัฒนายากมากนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเพลงหรือจับคอร์ดหรืออะไรก็ตามนะพยายามเล่นให้แบบ เนี่ยมีเสียงที่ค่อนข้างดีเลยตั้งแต่แรกนะครับ เนี่ยให้มันชัด ทุกตัวนะครับ ถ้าจุดไหนไม่ชัดเราต้องแบบลดความเร็วลงแล้วก็หา หาวิธีการก่อน เพราะว่าบางทีเราไปเจอรูปบางรูปที่มือเรามันยังหาจุดที่มันผ่อนคลายไม่เจอ มันก็จะมีการเกร็งอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นวิธีการหาจุดผ่อนคลายให้เจอก็ต้องค่อยๆกด แล้วก็หาวิธีการว่าเออเล่นเสร็จแล้วเนี่ยให้มันผ่อนคลายนะครับ เช็คความรู้สึกตลอดนะครับ พูดง่ายๆว่ามันจะมีอยู่สองอย่างที่เราจะต้องเช็คก็คือความรู้สึกของของนิ้วเราของมือเราโดยรวมภาพโดยรวมทั้งหมดของของร่างกายเราด้วยซ้ำไปนะครับ กับในเรื่องของเสียงนะฮะว่า ถ้าเราต้องการเอาลูกเนี่ยไปเล่นในการอัดเพลงจริงๆเนี่ย ที่เราเล่นอยู่มันผ่านไหมนะครับ ไม่ผ่านก็ต้องช้าลง ประมาณจนกว่ามันจะสมบูรณ์แบบนะครับ เราก็ต้องเล่นช้าๆไปเรื่อยๆเสร็จแล้วเราก็จับกันเป็นทนอมติ๊ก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  เพื่อให้มันเกิดความคงที่อะไรประมาณนี้ครับผม ผมว่าคงจะเข้าใจนะครับว่าเวลาเราเล่นกีต้าร์หรือฝึกกีต้าร์เนี่ยพยายาม ให้มันได้ยินเสียงที่เราต้องการตั้งแต่แรกเลยนะ อ่า โน้ตแต่ละตัวเลยนะฮะให้ได้ยินเสียงต่อตัวชัดเจน โอเค ลองฝึกกันดูนะครับ ใครที่สนใจเรียนกับผมก็สามารถแอด คิว อาร์ Code มาได้นะครับสำหรับในส่วนของ ชุดกีต้าร์โปร่งนะครับ เล่นได้แบบนี้เลยนะฮะ เพียงแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นผม ลองแอดมาคุยกันดูนะครับ